วันนี้จะเป็นการอัลตราซาวด์ 4D จ้า
แต่ตอนนี้จะไม่ได้ลืมตาบ่อยๆ
ชุดแม่
อืม
ไปดูคอนโดใหม่กันนะคะ น่ารักมากเลยชุดเดรสอันนี้ได้มาตั้งแต่แบบก่อนท้องอ่ะ เป็น2ห้องนอนอันนู้น เพิ่งตื่นแล้วก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะ ขับถ่ายดีขึ้นมาเลยจ้า ก็แบบน้องก็จะมาตรงเวลาทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ย มาดินเนอร์กับเจมนะจ๊ะ จะเป็นแบบว่า signature ของเราทุกวันศุกร์ สวัสดีทุกคนสำหรับคลิปนี้ปีโป้ตั้งใจจะทำคลิปเป็น Diary Vlog นะสำหรับช่วงที่กำลังท้องตอนนี้นะ ตอนนี้ก็คือเข้าสู่ไตรมาสที่3แล้ว ก็คืออยู่ในช่วง8เดือนแล้วทุกคนกำลังจะ8เดือนอีก1สัปดาห์นะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาคุณหมอกันนะคะ เพื่อไปตรวจครรภ์แต่วันนี้จำไม่ได้ว่าจะต้องตรวจอะไรบ้าง เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหมอเขาเริ่มนัดถี่ขึ้น ก็คือนัดทุก2อาทิตย์นะ รอบที่แล้วเนี่ย เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วเราเพิ่งอัลตราซาวด์แบบ 4D ไป เดี๋ยวจะเอาภาพให้ดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ไปดูภาพกัน ฮัลโหล เปิดมาก็คือนอนบนเตียงเลย ก็คือวันนี้จะเป็นการอัลตราซาวด์ 4D จ้า <laughs> ตื่นเต้นนะ จะได้เห็นหน้าลูกแบบ
เป็น 3D นะ
ไม่ 4D
3D
ที่รัก
Nice picture. Nose, mouth, right eye, left eye. Baby can open the eye right now, but it's not open quite often.
อืม
คือเด็กอะลืมตาได้แล้วนะ แต่ตอนนี้จะไม่ได้ลืมตาบ่อยๆ ให้เราดูนะคะ ดูมีดั้ง
ดูมีดัง ขอให้มีเลย
นี่ไงลืมตาเห็นไหม Open the eye, you see that?
อุ้ยโอ้ลืมตา ให้พี่ลืมตาอาเต้
อืม ใช่
ลูกโตดีนะ ตอนนี้ คือพรุ่งนี้ 29
1.4 กิโล
ใช่
พรุ่งนี้29 week วันนี้ลูกโตเท่ากับ30 week กับ4วัน น้ำหนักประมาณ 1.4 กิโลละ คือโตดีนะ
1.4 กิโล เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปไหว้ครูกันนะ ไหว้ครูทางด้านศิลปะนาฏศิลป์ดนตรีอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปด้วยกันว่าพิธีไหว้ครูเป็นยังไง แล้วก็วันนี้จะพาลูกน้อยนะคะ ไปไหว้ครูด้วยกันเพื่อเป็นการแบบว่าเสริมสิริมงคลให้กับครอบครัวของเราแล้วก็ลูกน้อยของเรานะ แล้วก็จะพาเจนไปไหว้ครูด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวตามไปดูด้วยกันนะจ๊ะว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้างนะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือ8โมงแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องรีบออกจากบ้านแล้วนะจ๊ะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดูเอาฟิตคุณแม่วันนี้สำหรับการไปงานไหว้ครูนะจ๊ะ ก็คือจริงๆเราต้องใส่เสื้อสีขาว แล้วก็ใส่ชุดเดรสอันนี้คลุม แล้วเดี๋ยวไปงานเนี่ยเราจะถอดชุดเดรสออก แล้วก็ ใส่โจงกระเบนลำนะจ๊ะ นี่ก็คือชุดแม่ 8 เดือนแล้วจ้ะ
เป็น ความเคลื่อนไหว ของนาฏศิลป์ศิลปะทั้งหลาย
อืม ชอบชอบดานิเอลชอบ นอนหลับอยู่ อืม
เดี๋ยวเราจะไป เจิมนะคะ
มานะ
ไปเจิมครู เอ้ยเขาเรียกว่าครูเจิม เฮ้ย
เฟียวเครียดไหม
ไม่เครียด เจมไม่แกล้งเราดิ
<laughs>
เอ เอ
ดิว
เจิมแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
พามาไหว้ ครูนะคะ แล้วก็ <laughs> พาแม่ท้องอีกคนหนึ่งมาไหว้ครูเหมือนกัน <laughs> เป็นแม่ท้องที่อุ้ยอ้ายมาก <laughs> มีความเป็นหมีพลู ไหว้ครูเสร็จแล้วนะจ๊ะทำพิธีกันเสร็จแล้วนะคะแดเนียลก็ได้บอกว่าทำพิธีไปด้วย เดี๋ยวเราจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวกันจะไปตัดผม ผมคุณพ่อยาวแล้วนะคะ ส่วนคุณแม่ก็เดี๋ยวไปเดินช้อปปิ้งพลางๆนะคะ เพราะช่วงนี้ไม่ได้ออกไปช้อปปิ้งไหนเลย จ้ะก็เดี๋ยวไปเซ็นทรัลเนาะ Morning นะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูคอนโดใหม่กันนะคะ เพื่อที่จะแบบขยับขยายพื้นที่เราอยากได้ห้องที่แบบเป็น2ห้องนอน เพื่อที่แบบว่าจะได้เตรียมความพร้อมให้กับลูกเราเนาะเพราะว่าตอนนี้ห้องเริ่มเต็มแล้วของเริ่มเยอะแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปดูห้องกันนะ แต่ยังไม่ชัวร์ว่าแบบ ห้องจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะจ๊ะโอเค ก็จะให้ดูออฟฟิศวันนี้ก็คือ รีบนิดนึงก็พยายามหาเสื้อที่แบบหยิบใส่ง่ายๆ อันนี้เป็นชุดเดรสน่ารักมากเลยชุดเดรสอันนี้ได้มาตั้งแต่แบบก่อนท้องอ่ะแล้วก็สามารถใส่ตอนท้องได้ คือมีความเก๋มีความเป็นแบบว่าชุดเดรสแบบพีชนะ เดี๋ยวปีโป้จะขึ้นชื่อร้านไว้ให้ถ้าเกิดใครชอบนะ ถ้าจำได้เดี๋ยวปีโป้จะใส่ไว้ให้เออน่ารักมากใส่สบายมาก นี่มาดูห้อง เป็น2ห้องนอนอันนู้น ตรงครัวก็จะมีที่วาง รองเท้า มีตู้เย็น ชื่อ เครื่องซักผ้า and เครื่องอบ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขก ชื่อ ก็จะเห็นเป็นวิวแม่น้ำ แล้วก็ ห้องนอน มีห้องนอน สบายแต่ร้อนนะ เพราะว่า ต้องนั่งแบบเปิดแอร์ ถ้าไม่เปิดแอร์ก็เหงื่อออกอ่ะ เพราะมันเป็นแบบหนังปลอมเซ็นสัญญาแล้วจ้า นี่ค่ะทุกคนสวัสดีเช้าวันใหม่ที่สดใสสดใสมากวันนี้มาในแบบว่าเพิ่งตื่นแล้วก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะวันนี้ก็จะมาอัปเดตสกินแคร์ต่างๆที่พี่โป้ใช้ในช่วงนี้นะช่วงนี้ก็คือท้อง8เดือนแล้วมีความแบบใหญ่โตของหน้าท้องมากๆแล้วก็มีความแบบเหนื่อยใดๆอะไรอย่างนี้อ่ะมาดูกันว่าทางช่วงนี้ทางเราใช้อะไรบ้าง ถ้าเกิดเป็นโฟมล้างหน้านะทุกคนปีโป้จะใช้ตัวนี้ อันนี้ก็คือ Acne 8 ก็คือใช้ตั้งแต่ก่อนท้องแล้ว แล้วก็ใช้แบบใช้ยาวมาเรื่อยๆนะจ๊ะ จากนั้นเนี่ยปีโป้ก็จะบำรุงหน้าด้วยตัวนี้อ่ะต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ปีโป้ใช้ลาแมมาโดยตลอดเลยใช้ตั้งแต่ท้องประมาณ3เดือนแรกถึงแบบ7เดือน แล้วก็หยุดใช้ไปเพราะว่า ใกล้จะหมดแล้วทางเราก็เลยแบบเก็บไว้ก่อนเพื่อที่จะแบบว่าเอาไว้ใช้ตอนช่วงที่แบบผิวหน้ามันพังหรือแบบเกิดอุบัติเหตุอะไรกับหน้าอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเก็บน้องเขาไว้ก่อนพักไว้ก่อนกลัวหมดไม่ใช่อะไรหรอกช่วงนี้ปีโป้ก็เลยมาใช้ตัวนี้นี่อันนี้จะเป็นเซรั่มนะจ๊ะเวลาใช้ก็คือต้องเขย่าก่อน คืออันนี้ดีมากปีโป้คิดว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบผิวแห้งหรือผิวผสมเงี้ยใช้ได้เพราะว่ามันจะมีความแบบความมันๆความออยๆหน่อยอะไรเงี้ยนะโอเคอ่ะปีโป้จะใช้1ปั๊มนะจ๊ะ ปึ๊บแบบนี้แล้วก็ warm ที่มือแล้วก็ ตบลงบนใบหน้าจ้ะ เนี่ยอยากให้ดูหน้าตอนนี้มากก็คือมีความแบบ ใสกิ๊กมากสิวไม่มีเลยสักเม็ดเป็นความที่แบบ หน้าดีมากอยากจะ save เก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยอยากจะหน้านี้ตลอดไปอ่ะลงเซรั่มเสร็จแล้วเราก็จะมาใช้ตัวนี้จ้ะ อันนี้คือ Dior นะจ๊ะก็ต้องบอกว่าทางแบรนด์เขาส่งมาให้แล้วก็ใช้แล้วก็มีความแบบดีงามมากผิวมีความแบบชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นมากดีมากจริงปีโป้จะใช้1ปั๊มพอ น้อยๆแล้วปีโป้ก็แต้มไปเลย พามพามแล้วก็ นวดไปเลยจ้ะ อันนี้ก็คือคนท้องใช้ได้นะจ๊ะ บอกเลยว่าเป็นช่วงท้องที่แบบผิวดีมากเสร็จแล้วปีโป้ก็จะลงกันแดดด้วยตัวนี้นะจ๊ะ นี่ ลงกันแดดเสร็จแล้วคราวนี้ครีมทาตัวเนี่ยปีโป้จะใช้เป็นตัวนี้ในการทาตัวช่วงแบบแขนขาใดๆอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะมาทาครีมกัน ทาครีมที่ตัวเสร็จแล้วคราวนี้เราจะมาทาครีมที่ผิวหน้าท้องกันแบบกันหน้าท้องแตกอะไรอย่างงี้นะปีโป้ก็จะใช้ตัวนี้เลยจ้ะเอนโดต้าอันนี้ใช้หมดไปแล้ว1หลอดอันนี้ก็คือหลอดที่2แล้วก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันนะจ๊ะช่วงนี้ก็คือต้องรีบโบกไว้เลยเพราะว่าช่วงแบบท้อง8เดือนอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบขยายใหญ่มากใดๆอันนี้คือเนื้อครีมเข้มข้นมากๆดีมากๆเลย จะต่อด้วยไบโอออยอันนี้จะเป็นเจลนะทุกคนก็คือกันท้องแตกลายไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะมาทาลิปมันด้วยตัวนี้นะจ๊ะตอนเช้าปีโป้จะใช้ตัวนี้ ส่วนตอนกลางคืนเนี่ยจะใช้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาให้ดู ปีโป้จะใช้เป็นตัวนี้ตัวนี้คือจะเป็นแบบลิปที่เขาเอาไว้แบบมาร์คปากอะไรเงี้ยก็คือทาให้มันแบบชุ่มฉ่ำไปเลยเพราะอันนี้มันจะมีความแบบความหนึบกว่าอันนี้ก็คือสามารถใช้ในแบบว่า ในชีวิตประจำวันได้อะไรอย่างงี้ก็จะใช้2ตัวนี้นะจ๊ะในการแบบทาปองทาปากเพราะว่าช่วงนี้ปากแห้งง่ายมากงงมาก ขอไปแต่งตัวก่อนนะจ๊ะโอเคแต่งตัวเสร็จแล้ววันนี้ก็คือหลักๆก็คืออยู่บ้านนะจ๊ะแล้วก็มาอัปเดตกันนิดนึงว่าตอนเช้าปีโป้กินอะไรเมื่อกี้ก็คือกินไปแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูตอนเช้าเนี่ยปีโป้จะกินชาร้อน1แก้วแล้วก็แครกเกอร์1แผ่นแล้วก็ถ้าวันไหนแบบมีขนมปังอะไรเงี้ยก็จะกินขนมปัง ก็จะประมาณนี้ตอนเช้าปีโป้จะกินแค่นี้นะก่อนหน้านี้ปีโป้จะกินกล้วยด้วยแต่ช่วงนี้กินกล้วยไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรกินแล้วก็แบบรู้สึกแบบ อยากจะอ้วกอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบพักก่อนแล้วก็จะดื่มน้ำหัวปลี ปีโป้จะดื่มน้ำหัวปลีรสมะขามทุกเช้าพูดแล้วก็คือแบบยังไม่ได้ดื่มเลยเดี๋ยวขอไปหยิบก่อนหยิบมาแล้วปีโป้กินน้ำหัวปลีของแบรนด์นี้นะ Milk Plus and More นี่ปีโป้กินน้ำหัวปลีของ Milk Plus and More อันนี้นะที่กินอันนี้เพราะว่าเพื่อนที่เป็นแม่ท้องทุกคนก็คือกินแบรนด์นี้หมดเลยแล้วก็แนะนำมาเราก็เลยแบบว่าจัดมาเลยจ้ะแล้วก็รสมะขามคือดีมากทุกคนคือช่วงนี้ปีโป้เป็นพี่ลิซซี่ลิซสีดวงนั่นเองนะก็คือแบบอยู่ดีก็แบบ น้องก็แบบเบ่งบานสลอนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความแบบว่าขับถ่ายยากขับถ่ายลำบากพอกินสูตรมะขามนี่ก็คืออ่ะขับถ่ายดีขึ้นมาเลยจ้าก็แบบน้องก็จะมาตรงเวลาทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ยช่วงแบบ11 โมงอะไรเงี้ยน้องก็จะมาละ <laughs> ก็คือต้องกินอ่ะคือต้องบอกก่อนว่าน้ำหัวปีเนี่ยก็คือช่วยบำรุงแบบน้ำนมด้วยใช่ไหมแล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายของปีโป้ด้วยช่วงนี้ก็คือจะกินแต่รสมะขามอย่างเดียวเลยคือเขามีหลายสูตรนะของ Milk Plus and More ปีโป้เคยทำรีวิวไว้ให้แล้วแบบละเอียดละเอียดเลยถ้าเกิดแม่ท้องอยากรู้ว่าแต่ละรสชาติมีสรรพคุณอะไรยังไงใดๆก็คือไปดูคลิปได้เลยนะจ๊ะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ทางเรากินทุกวันจริงๆ โอเคอะ เปิดขวดก่อน พอได้กินน้ำหัวปีรสมะขามทุกเช้านะมันจะมีแบบ energy ที่ดีอ่ะมันจะมีความเปรี้ยวสดชื่นมันทำให้เรารู้สึกแบบสดชื่นเฟรชขึ้นมาเลยจากที่แบบ ง่วงเหาเหานอนเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะง่วงมีความรู้สึกง่วงอะไรอย่างเงี้ยกินแล้วก็จะแบบอ่ะรู้สึกดีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบแช่เย็นด้วยแล้วก็มีความแบบเปรี้ยวนิดๆมันจะทำให้เรารู้สึกแบบตื่นกระฉับกระเฉงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือจะดื่มทุกเช้าเนี่ยแหละข้าวเช้าของปีโป้ก็มีแค่นี้ไม่ค่อยได้กินอะไรมากเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกแบบเหมือนอาการแพ้ท้องจะกลับมาอีกรอบหนึ่งอ่ะมันจะมีความแบบอึนๆมึนๆไม่อยากทานอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะเป็นมื้อกลางวันละก็เดี๋ยวมาดูกันว่ากลางวันกินอะไรเมื่อกี้โทรสั่งไปแล้วก็คือช่วงนี้จะเน้นโทรสั่งไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกเพราะว่าเหนื่อยง่ายทุกคนคือปีโป้แค่พูดแค่นี้ก็คือเหนื่อยแล้วแล้วก็แบบ โอ๊ยเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยรู้สึกไม่อยากขับรถรู้สึกไม่อยากออกไปไหนรู้สึกไม่อยากเจอแดดแบบงงมากคือเหมือนแบบเหมือนเป็นอาการแพ้ท้องในช่วงแบบช่วง3 เดือนแรกแบบย้อนกลับมาอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละทุกคน ความเป็นแม่มันมีความแบบ งงๆแต่ก็ต้องแบบปรับตัวนะจ๊ะปรับตัวเพราะว่า มันต้องมีอะไรปรับกันอีกเยอะเลยนะจ๊ะโอเคก็ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่วันนี้เราจะมาอัปเดตอะไรกันบ้างมาเดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายกันนะจ๊ะนี่ก็5 โมงแล้วเดี๋ยวรอเจนกลับมาบ้านแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายกันช่วงนี้ก็คือปีโป้ออกกำลังกายหนักๆไม่ค่อยได้แล้วก็โยคะไม่ได้เลยแปลกมากคือ ปกติช่วงแบบว่าเนี่ยช่วงแบบ8-9 เดือนเนี่ยคุณหมอก็จะแนะนำให้แบบยืดเส้นแบบเล่นโยคะอะไรเงี้ยแต่ปีโป้ไม่ได้เลยคือมีความรู้สึกว่ามึนหัวจะเป็นลมเวลาเล่นโยคะสงสัยแบบปีโป้หายใจผิดจังหวะหรืออะไรเงี้ย ปีโป้ก็เลยแบบโอเคไม่เล่นโยคะปีโป้ก็จะออกกำลังกายตามที่ปีโป้อยากออกเช่นแบบปีโป้ชอบเต้นอะไรเงี้ยปีโป้ก็จะเต้นแล้วแต่ปีโป้เป็นคนเต้นอยู่แล้วปีโป้ก็จะรู้ body ร่างกายของตัวเองว่าอันไหนไหวไม่ไหวเช่นแบบว่าอันไหนที่หมุนไม่ได้ก็ไม่หมุนอันไหนที่แบบหนักเกินไปก็ไม่ทำต้องแบบลดทอนลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะออกกำลังกายโดยการเต้นนะจ๊ะ โอเคจ้ะ
Just a body roll. Swing, one. Push.
ตัดมาตอนนี้เลยก็คือปีโป้เมื่อกี้ถ่ายคลิปแต่งหน้าเสร็จไปแล้วก็คือแต่งหน้าลุคนี้เลยเดี๋ยวเราจะอัปเดตเป็นอีกคลิปหนึ่งไม่รู้ว่าคลิปไหน ก่อนหรือหลังนะก็ตามดูกันด้วยละกันเนาะก็เดี๋ยว เสร็จแล้วแหละก็เดี๋ยวเราจะเก็บของใดๆแล้วก็ตอนเย็นเราวันนี้มีดินเนอร์กันกับเจมส์นะจ๊ะโอเค มาดินเนอร์กับเจมส์นะจ๊ะจะเป็นแบบว่า signature ของเราทุกวันศุกร์เราจะต้องมากินเกรฮาวเฮ้ยทำไมปีโป้หน้าเหลืองแบบเนี้ยดู เจมส์หน้าชมพูมากเลย ทำไม ปีโป้เหมือนป่วยอะ ปีโป้เหมือนเป็นคนตัวเหลืองอะ
เมนูคริสต์มาส
เมนู
ไม่ไม่
คริสต์มาส
ไม่ใช่แค่คริสต์มาส
เมนูคริสต์มาสอ่ะ
ใช่ใช่
เสียใจปะ
ใช่แกะเลย ไม่เลยช็อกโกแลตไม่อร่อย
อ๋อ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วจากที่เมื่อกี้นี้ไปกินข้าวกันมาแล้วก็แวะไปซื้อของที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เจอสิ่งนี้ อันนี้ก็คือเป็นผ้าอนามัยแบบกางเกงก็คือปีโป้กะว่าจะซื้อเอาไว้ใส่ตอนช่วงที่แบบ ตอนที่คลอดน้องเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงนั้นอาจจะมีแบบว่าเลือดออกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือใส่กางเกงในแบบนี้ไปเลยไม่รู้ว่า work หรือเปล่าอันนี้คือซื้อไซส์ L มาเดี๋ยวจะมาแกะดูว่าแบบมันเป็นยังไงครั้งแรกจ้าตื่นเต้นอยู่ตอนแรกอากาศจะซื้อแบบแพ็คใหญ่มาเลยแต่แพ็คใหญ่มัน160กว่าบาทก็เลยแบบอ่ะลองก่อนลองแบบไม่รู้ว่ามันรอดหรือเปล่าไงก็คือจะลอง test ดูก่อนว่าแบบไซส์เซยอะไรยังไงว่าไป ก็เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูอยากดูปะ <laughs> โอเคมาแกะดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ ใหญ่ไป ใหญ่ไปหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เฮ้ยทุกคนว่ามันใหญ่ไปหรือเปล่าอ่ะแต่ก็ อ่ะก็ได้ก็แบบใส่สบาย <laughs> ใส่แบบสบายๆละกันอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเป็นแบบ เป็นกางเกงในผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ยละกัน เดี๋ยวจะมาลองดูว่าไซส์ L สำหรับเราอ่ะ work หรือเปล่าแต่อันเนี้ยเขาบอกว่า L อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเขาเหมือนเขาจะมีบอกอยู่นะ ว่าเอวเท่าไหร่อ๋อเขาบอกว่าไซส์ L อ่ะ L 25 ถึง 35เพราะว่าตอนเนี้ยเอวปีโป้มันอยู่ที่ประมาณ36 37ทางเราก็เลยแบบ ดึงไซส์ L มาอะไรอย่างเงี้ย ขอไปลองก่อนได้ปะแล้วเดี๋ยวจะมาบอกเล่าว่าแบบอ่ะได้ไม่ได้ยังไง <laughs> ปีโป้ลองใส่แล้วคือตอนนี้ใส่อยู่คือ work มากดีมากที่ซื้อไซส์ L มาก็คือพอดีเลยมีความแบบว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้รัดหนักแบบไม่ได้รัดอะแล้วมันก็ยืดหยุ่นแล้วมันก็แบบเป็นกางเกงในก็ถือว่าเป็นเหมือนกางเกงในกระดาษละกันเป็นกางเกงในที่ใช้แล้วก็ทิ้งเลยแล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนผ้าอนามัยที่ช่วยแบบซับเลือดซับแบบ อะไรช่วงที่แบบเราคลอดลูกเสร็จแล้วอะไรเงี้ยโอ้คิดว่า work เดี๋ยวจะไปซื้อแบบว่าเป็นแพ็คแบบแพ็คใหญ่ๆมาเพราะว่าช่วงนั้นน่ะน่าจะต้องแบบใช้ทุกวัน เนาะประมาณนั้นละกันนั่นแหละก็คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะจ๊ะก็เราก็จะมา good night กันเลย ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เป็นแบบว่าอัปเดต เป็น vlog อัปเดตเขาเรียกว่าไงนะเป็นเหมือนแบบ diary vlog เหรอ ประมาณนั้นนะทุกคนก็ชอบไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะ ปีโป้ก็จะเก็บไว้เป็นแบบเป็นไดอารี่ของตัวเองในช่วงที่แบบว่าท้อง8เดือนนะจ๊ะโอเค วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย